มาแล้วเอ้ย นี่ นี่ โอ้โห เอ้ย นี่ดู ดู ดู ว้าย ข้างบนด้วยนะท่านผู้ชมนะ โอ้ ว้าย นี่เลย โห ทุกตัวเลยท่านผู้ชม โอ้ย นี่ นี่ เห็นไหมนี่ โอ้ย นี่ นี่เลย นี่ โอ้โห ดูดิ โทรศัพท์มันกลิ้งเลย โอ้โห โอ้ย โอ้โห นี่เลย โอ้ วิ่งมา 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 ออกมาได้เลย บ๊ายบาย ว้าย มาอีกแล้วท่านผู้ชม เฮ้ย โอ้ เดี๋ยว ว้าย มาแล้ว มาแล้ว โอ้โห ว้าย นี่มาแล้วท่านผู้ชม โอ้โห นี่เลยนะ ว้าว นี่มีตัวหนึ่งนี่ โอ้โห นี่เลยนะ วิ่งได้ด้วยนะท่านผู้ชมนะ นี่เลยนะ โอ้โห นี่ดู ดู ดู โอ้โห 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 นี่มัน โอ้โห สุดยอดเลยครับ โอ้โห โอ้โห